สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของลำดับเรขาคณิตมันก็ จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นการแบบ แทนที่เราจะดูผลต่าง เราจะดูที่อัตราส่วนนะครับ อ่า แต่ว่ามันจะเป็นยังไงก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ลำดับเรขาคณิตเนี่ยมันเป็นลำดับของจำนวนที่อัตราส่วนของสมาชิกสองตัวที่อยู่ติดกันนะครับ ในลำดับนะครับอ่ะ มันจะเป็นค่าคงตัวซึ่งไม่เป็นศูนย์ อัตราส่วนนั้นนะครับ มันจะเป็นอัตราส่วนร่วม อ่ะ มันพอจะเขียนอย่างนี้ได้ครับว่า เรามีแบบนี้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ไปเรื่อยไปเรื่อยๆแบบนี้อ่ะ เราจะได้ว่าถ้าเราเอา เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง เนี่ยมันจะต้องเท่ากับ เอ สาม ส่วน เอ สอง จะเท่ากับ เอ สี่ ส่วน เอ สาม แบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะมี เอ ห้า ส่วน เอ สี่ มันก็เท่ากันไปแบบนี้ อ่ะ ถ้าเกิดเราจะคำนวณแบบว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ เราก็สามารถเขียนได้แบบนี้ครับ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ R กำลัง n ลบหนึ่ง อ่าทีนี้บอกว่า พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะก็ การยกกำลังนะครับ เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูก่อนยกกำลังว่าเป็นยังไง อ่ะ ดูตรงนี้ ถ้าเป็นเลขยกกำลังนะครับ สมมุติ เรามี สิ่งที่เรียกว่าอ่ะ สมมุติว่าเรามี b กำลัง n นั่นหมายความว่าเราก็เอา b คูณกับ b คูณกับ b คูณไปเรื่อยๆ มีทั้งหมดมี b ทั้งหมดอยู่ n ตัวแบบนั้นนะครับ ความหมายก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า a b กำลัง n เนี่ยก็คือ หมายความว่ามี b คูณกันอยู่ n ตัว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าอ่ะ สองกำลังห้าเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้ สองคูณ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 สองก็มีสองคูณกันอยู่ห้าตัวลักษณะนี้คล้ายๆกัน ก็เป็นประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ามันมีศูนย์ตัวเนี่ย หมายความว่ามันก็คือ จากตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าตัวบอกว่าเอาแล้วผมเขียนไปว่าอ่า an เท่ากับ a หนึ่งคูณ r กำลัง n ลบหนึ่ง เขียนเครื่องหมายคูณด้วยดีกว่า เดี๋ยวไม่คุ้น an เท่ากับ a หนึ่งคูณ r กำลัง n ลบหนึ่งแบบนี้ นั่นหมายความว่าเอาแล้วถ้ามันมีศูนย์ตัวหมายความว่าไง หมายความว่าไม่ต้องเอามาคูณก็ได้ครับ มันก็คือหนึ่งครับ ให้รู้ไว้เลยครับว่า อ่ะสำหรับ r ที่ไม่ใช่เป็นที่ไม่เป็นศูนย์นะ ถ้า r กำลังศูนย์เนี่ย มันก็คือหนึ่งนี้เอาเป็นว่ารู้กันอย่างนี้ อ่ะทีนี้กลับมาดูตรงลำดับกันต่อ an เท่ากับ a หนึ่งคูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่งโดยที่ r ตัวนี้มันคืออัตราส่วนร่วมครับมันก็คือว่าเราคูณอะไรไปนั่นแหละครับอ่ามาดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างแรกนะครับ หาพจน์ที่สิบเอ็ดของลำดับต่อไปนี้ครับอ่าเราจะเห็นว่าหนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหกเราก็ค่อยๆคูณสองไปเรื่อยๆถูกไหมครับแบบนี้อ่ะให้เห็นอย่างนี้นั่นหมายความว่าถ้าพจน์ที่สิบเอ็ดเราต้องทำยังไง หมายความว่าเราเอา a หนึ่งก่อนอ่าพจน์ที่สิบเอ็ดนะครับ a หนึ่งเป็นเท่าไหร่ ตัวแรกสุดเลยคือหนึ่งคูณกับอ่ะอัตราส่วนร่วมเป็นเท่าไหร่เป็นสองก็คูณกับสองพจน์ที่สิบเอ็ดก็คือยกกำลังด้วยเท่าไหร่สิบเอ็ดลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งคูณสองยกกำลังสิบนะครับแต่หนึ่งคูณอะไรมันก็ได้ตัวเดิมถูกไหมมันก็คือสองยกกำลังสิบเราเอาสองคูณกันสิบครั้งเราลองคูณดูนะครับ มันจะได้เป็นหนึ่งพันยี่สิบสี่ครับผมเดี๋ยวไปดูถัดไปนะครับ ให้หาพจน์ที่แปดของลำดับต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ครับ เราจะเห็นว่ามันคูณสามไปเรื่อยๆถูกไหมครับอ่านี้ถ้าหาพจน์ที่แปดนะครับก็จะออกมาเป็นสามคูณกับสามยกกำลังแปดลบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นสามคูณอยู่กับสามกำลังเจ็ดนะครับ เราไปลองคำนวณดูนะครับสามยกกำลังเจ็ดมันจะได้เป็นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับอันนี้ไปลองคำนวณดูนะเอาสามคูณกันเจ็ดครั้งทีนี้เราก็ยังเหลือสามข้างหน้าอีกที่ต้องคูณอ๋อสามคูณกับสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดก็จะได้เป็นหกพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับพจน์ที่แปดก็ได้มาแล้วว่าเป็นหกพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ดูต่อ หาพจน์ที่เจ็ดของลำดับต่อไปนี้ เราลองดู ถ้าสังเกตดีๆนะครับ อ้าว ไอ้นี่มันหารนี่หว่า การหารนะครับ เรามองเป็นการคูณได้ครับ มองเป็นการคูณยังไง วิธีการมองเป็นการคูณ เราก็มองเป็นการคูณด้วยส่วนกลับ ถ้ามองจริงๆมันก็คือ คูณเศษหนึ่งส่วนสี่ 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 แล้วก็คูณเศษหนึ่งส่วนสี่ หาพจน์ที่เจ็ดของลำดับใช่ไหมครับ อ่ะแต่จากตรงนี้เนี่ย ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่ามันเขาบอกมาให้แล้วห้าพจน์ถูกไหม เพราะฉะนั้น วิธีจะหาพจน์ที่เจ็ด เราก็แค่ถัดไปอีกสองพจน์เอง ก็ฉะนั้นพจน์ที่หกเป็นเท่าไหร่ ก็เป็นสี่คูณเศษหนึ่งส่วนสี่ได้เป็น หนึ่ง อ่า พจน์ที่เจ็ดก็เป็น หนึ่งคูณเศษหนึ่งส่วนสี่ก็จะได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองครับ ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้ เอาเป็นว่าไปลองทบทวนกันแล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการพูดแบบคร่าวๆให้แบบ ให้เด็กประถมเข้าใจเนาะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ